ครับ สวัสดีครับ ยามเย็นครับ สดชื่น <laughs> วันนี้ ฝนมันจะตกนะครับ ก็ไม่ตก ก็ทำท่า เลยพอดีก็มีของมาส่งนี่ครับแต่ หอมยังดีครับ ดูไม่อะไรครับ เอ่อสี่ต้นนี้ลอยก็ ลอยก็สิบเก้าบาท ลอยอะไรนะ <laughs> ประมาณร้อยอาทิตย์สองร้อยแหละนะครับตกต้นห้าสิบบาท ท่านก็เดาไม่ออกอะไรครับ <laughs> ผมชอบของอะไรแปลกๆนะครับ เอ่ออันนี้เขาเรียกว่าแตนแตนแตน ดูไหมครับเนี่ย แกเดาออกมา เดาไม่ออกหรอก <laughs> เอาไปเที่ยวทางเหนือจะเห็นครับ ผมก็อยากจะลองของของใหม่ของแปลกดูว่า มาปลูกบ้านเองมันจะขึ้นไหม อันนี้ก็เลยผมเคยไปเที่ยวเดี๋ยวจะบอก เคยไปเที่ยว แม่ฮ่องสอนเนาะ เห็นก็ปลูกเต็มตามไหล่เขา ก็ไปถามว่ามีต้นน้อยขายไหม เขาก็เหมือนบอกไม่มีต้องไปซื้อกับอะไร โครงการอีกที่หนึ่งของโครงการหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ เราก็จะเห็นเขาเก็บใส่ที่ชาวเขาก็ใส่ข้างหลังอะนะครับไปอบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เรียกว่าชาเขียว ชาเขียวนะครับ นี่ครับ ชาเขียว นี่เป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมานานเห็นเขา โฆษณาขายผมคงจะเป็นชาเขียวแท้นะ ไม่มีชาเขียวเทียมนะ แต่มันเขียวหรือชาธรรมดาไม่รู้แต่ว่าความหมายของมันผมจะลองทดลองว่ามันปลูกได้ไหม มาถึงได้เริ่มเขียวตั้งแต่มาหลายวันสองสามไปสามวัน นะครับก็การห่อก็ห่อดี ติดปุ๊บติดปุ๊บห่อนะครับ ก็จะลองปลูกพืชลาบบ้านเอง ปกติมันไม่ทั้งเหนือเนาะ แต่ก็ ยังไม่เคยเห็นมีใครมาปลูกบ้านเรานะ ผมนี่ก็ ชอบเสี่ยงเสี่ยงอะไร <laughs> ก็ต้องวิธีการก็ ทำไงจะปลูกตามที่เย็นๆชื้นๆเนาะก็ต้องหาตามที่แหล่งน้ำหรือใต้ต้นไม้ ต้นน้ำอยู่ ช่ำๆเพราะฉะนั้นเพราะว่า มันต้องการความชื้นมาก นะครับ นี่ก็คือชาเขียว นะครับสี่ต้น ปลูกใต้ต้นกล้วยต้นมะขามเทศใต้ต้นพุทราอะไรเงี้ย มีอยู่ <laughs> ครับวันนี้วันที่ สิบ หกกรกฎาคมครับสวนเมโจห้าหนึ่งโคราชครับฮู้ฮู้สวัสดีครับ